เอาอีกแล้วสวิต2เรื่องวุ่นวุ่นกับการซื้อตัวเกม สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มีประเด็นดราม่ากันอีกแล้วนะครับหรือเรียกว่าเป็นเรื่องที่สร้างความหัวเสียให้กับแฟนๆในทางฝั่งเล่นเกมคอนโซลนะครับกับตัวเกมที่กำลังจะออกในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าช่วงเดือนตุลาคมนะครับกับเกม Dragon Quest 1 2 ที่เอามาทำการรีเมคใหม่นั่นเองนะครับและตัวภาพกราฟิกนั้นก็โดนยกระดับ ขึ้นมาค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าไม่ใช่ ตัวเกมนี้สร้างความ Exclusive ให้กับตัวแพลตฟอร์มใดนะครับแล้วจนทำให้ทางแฟนๆปู่นินเนี่ยรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะไม่ใช่เพราะตัวเกมนี้ก็ลงให้แทบจะทุก multi-platform นะครับ Steam Xbox Series PlayStation หรือแม้แต่จะเป็น Nintendo Switch 1 และก็ Nintendo Switch 2 ด้วยนะครับอันนี้แหละนะครับที่มันมีปัญหาก็คือมันดันไปลงบนตัว Switch 1 ด้วยนะครับเพราะถ้าไม่ลงบนตัว Switch 1 เนี่ยผมเชื่อนะครับว่าประเด็นดราม่าต่างๆมันก็จะจบลงโดยสิ้นเชิงแต่ในเมื่อตัวเกมนี้ลงให้กับบนตัว Switch 1 ด้วยมันก็จะทำให้ พี่น้องเกมเมอร์สายเน้นความคุ้มค่านะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าตัวเกมใดก็ตามที่ลงให้ทั้ง2เวอร์ชันก็คือ Switch 1 และบนตัว Switch 2 ใช่ไหมครับก็ จะทำให้บางคนมองว่าเฮ้ย งั้นก็ซื้อตัวเกมที่เป็นเวอร์ชัน Switch 1 สิเพราะว่ามันก็เอาไปเล่นกับบนตัว Switch 2 ได้ด้วยอยู่แล้วเพราะตัวตลับมันเบ้าเนี่ยมันใส่กันได้ใช่ไหมครับ ก็จะต้องเป็นแบบนั้นนะครับจะมีการอัปเกรดจะเสียตังค์หรือไม่เสียตังค์ นะครับยอมพร้อมที่จะจ่ายได้เพราะยังไงมันก็ยังมีความคุ้มค่ามากกว่านะครับเพราะถ้าหากซื้อตัวเกม ตัวนั้นที่เป็นเวอร์ชั่นของตัว Switch 2 ไปนะครับก็พอที่จะเข้าใจได้ว่าในเมื่อเกมมันสร้างมาเป็นตัวเวอร์ชัน Switch 2 เนี่ยมันก็ ไม่น่าจะเล่นบนตัว Switch 1 ได้อันนี้เข้าใจได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเก่าไปใหม่เนี่ยมันไปได้ใช่ไหมครับก็ซื้อ Switch 1 ไปสิก็จบใช่ไหมครับแต่มันไปเกิดความดราม่ากันตรงที่ว่า ตัวเกมนี้นะครับเพื่อนๆซื้อแบบตัวตลับไปของตัว Switch 1 เอาไปเล่นบนตัว Switch 2 เล่นได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ ไม่สามารถที่จะอัปเกรด ตัวเกมนี้ให้เป็น ตัวเกมในเวอร์ชั่น Switch 2 ได้ อ้าว อย่างนี้มันก็แสดงว่าตัวเกมมันก็ต้องมีความแตกต่างในแง่เรื่องของตัว performance ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้ามันไม่มีการอัปเกรดได้ นะครับก็แสดงว่าตัวศักยภาพของตัวเกมนี้ที่เล่นบนตัว Switch 1 กับ Switch 2 มีศักยภาพที่เท่าเทียมกัน มันก็จบอีกเหมือนกันใช่ไหมครับแต่เมื่อ นะครับ ถ้าอัปเกรดไม่ได้แบบนี้ นะครับก็แสดงว่าตัวเกมมันก็จะต้องมีความแตกต่างในแง่เรื่องของตัวการแสดงผลอยู่แล้วนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้ก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับเพราะอย่าลืมว่าตัว Switch 2นะครับเมื่อเสียบตัว docking นะครับมันก็สามารถปล่อยสัญญาณแบบ 4K ได้ใช่ไหมครับเพราะตัว Switch 1นั้น เสียบ docking ไปยังไงก็ไม่สามารถที่จะปล่อยสัญญาณตัวภาพเนี่ยในระดับแบบ 4K หรือว่าจะเป็น 2K ได้ ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละนะครับพอมันเป็นในเรื่องของปัญหาของการไม่สามารถอัปเกรดเป็นเวอร์ชั่นตัว Switch 2 ได้ ก็เรียกว่า ก็ต้องสร้างความไม่พอใจ ให้กับพี่น้องเกมเมอร์นะครับ อย่างเช่นในเรื่องของตัวการตั้งคำถามนะครับผมเองก็ตั้งคำถามนะครับว่าถ้าตัวเกมนี้นะครับถ้า จะไม่มีการอัปเกรดเนี่ย รับได้นะครับถ้าหากมันเป็นตัวเกมที่วางจำหน่ายมาโอ้โห เนี่ย นานนมแล้วนะครับในยุคแบบ สวิตช์1นะครับจะ2ปี1ปี3ปี4ปี5ปีนะครับไม่ว่านะครับเพราะถ้าอัปเกรดไม่ได้ก็แสดงว่าทางฝั่งผู้พัฒนาเองเขายังไม่ได้ทำการ optimize นะครับหรือว่าทำการปรับปรุงนะครับก็เข้าใจได้ นะครับไม่มีปัญหาแต่นี่อย่าลืมว่าตัวเกม Dragon Quest 1 2 นั้นมันโดนวางจำหน่ายในยุคที่ตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 เนี่ยวางจำหน่ายแล้ว ใช่ไหม มันก็เลยดูแบบเฮ้ย ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ นะครับ แล้วใครเป็นคนผิดล่ะจะมาบอกว่า Nintendo เหรอจะมาบอกว่าทางฝั่งค่ายผู้พัฒนา Square Enix เหรอที่ต้องการให้มันเป็นแบบนี้ จะให้ตบมือทั้งสองข้างหรือว่าตบมือข้างเดียวเนี่ยมันดังกันไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะถ้าทางฝั่งผู้พัฒนาเองเสนอมาแบบนี้ถ้าคุณเป็นผู้จัดจำหน่ายเนี่ยหรือว่าเป็นคนที่ดูแลเนี่ย ในการที่จะอนุมัติตัวเกมเกมหนึ่งเนี่ยให้ลงวางจำหน่ายในตัวแพลตฟอร์มของคุณเนี่ยนะครับ มันก็จะต้องแบบ เฮ้ยถ้าคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ คนที่ซื้อสวิตช์1ไปไม่ให้เขาอัปเกรด นะครับมันก็ต้องมีความแตกต่างในเรื่องของตัวราคาไหม นะครับให้เห็นความแตกต่างแบบชัดเจนหน่อย ดังนั้นผมเองก็คงจะบอกไม่ได้หรือว่าฟันธงไม่ได้นะครับว่าเป็นเพราะทาง Square Enix หรือเปล่าที่เขาอยากจะให้ทุกคนเนี่ย ซื้อตัวเกมนะครับในเวอร์ชัน Switch 2 ไปเลย นะครับแยกไปเลย นะครับ หรือทาง Nintendo เองนะครับอยากจะให้ผู้เล่นเนี่ย ไม่ต้องทำการสับสน ถ้าจะเล่นบนตัว Switch 2 ให้ซื้อตัวเกมนี้ในตัวเวอร์ชัน Switch 2 ไปเลย แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าตัวเกมอื่นๆของทางฝั่งปู่นินที่อยู่ในตัวยุค Switch 2 นะครับก็มีตัวฟังก์ชันในการอัปเกรด ให้เป็นเวอร์ชัน Switch 2 ได้ ใช่ไหมครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะดูย้อนแย้งกัน นะครับ และมันยิ่ง ตอกย้ำเจ็บปวดเข้าไปอีกก็คือไอตัวเกมที่เป็นเวอร์ชั่นบนตัว Switch 2 นะเพื่อนๆ มันเป็นแบบชนิดคีย์การ์ดเข้าไปอีก นะครับ ก็คือเป็นเพียงแค่ตัวใบผ่านทางนะครับ ในการที่จะเข้าไปดาวน์โหลดตัวเกม นะครับ เพราะสุดท้ายเพื่อนๆซื้อตัวเกมนี้ไปนะครับ จะต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเข้าไปดาวน์โหลดตัวเกมบนตัว store ของทาง Nintendo เขานะ โอ้โห เรียกว่ามันซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนกันวุ่นวายจริงๆนะครับ ก็เรียกว่าเป็นปัญหาที่เป็นยุคเปลี่ยนถ่ายนะครับของทางฝั่ง Nintendo เนี่ยค่อนข้างสร้างความปวดหัว มากเลยทีเดียว นะครับ กับการซื้อตัวเกม นะครับ โดยเฉพาะในทางฝั่งของตัวเกมที่เป็นแบบตลับนี่แหละ นะครับ ก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมจะต้องทำให้มันวุ่นวายสับสนขนาดนี้นะครับ ถ้าอยากจะไปดิจิตอลก็ดิจิตอลไปเลย นะครับ ก็จบ ใช่ไหมครับ อันนี้แหละนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ปวดหัวหน่อยนะครับสำหรับคนที่เน้นสายคุ้มค่านะครับแต่สำหรับคนที่ ไม่มีปัญหาในเรื่องของตัวการซื้อตัวเกมในเวอร์ชัน Switch 2 อยู่แล้วนะครับ ก็ถ้ามีตัว Switch 2 แล้ว ก็อย่าไปซื้อตัวเกมที่มันเป็นตัว Switch 1 เลยนะครับ ตัดปัญหาตรงส่วนนั้นไปเลยนะครับ ไปซื้อตัวเกมที่เป็นตัวหน้าปกเนี่ย เขียนเอาไว้ว่า Switch 2 แค่นั้นจบ นะครับ โอเคครับสำหรับในวันนี้ ก็มา พูดคุยเกี่ยวกับประเด็นในเรื่อง ของการซื้อตัวเกมบนตัวเครื่อง Switch 2 นะครับ ที่จะ สร้างความวุ่นวายปวดหัว กันอีกแล้วนะครับ อีก 3-4 เดือนก็คงจะได้ มึนกันตึ๊บนะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะมีเวอร์ชันอัปเกรดมาแก้ให้ไหมนะครับ เพราะยังเหลือระยะเวลาอีกระดับหนึ่ง หรือถ้าคนไหนขี้เกียจวุ่นวาย ก็ตัดปัญหาเลย วุ่นวาย ไปเล่นตัวเกมเนี้ยบนตัวแพลตฟอร์ม Steam ไปเลย PS5 Xbox Series ไปเลย จบนะครับ เพราะศักยภาพตัวเครื่องนั้นมันไหวๆอยู่แล้ว กับการเล่นตัวเกม Dragon Quest 1 2 Remake ตัวนี้ โอเคครับสำหรับในตัวคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปแบบงงๆกันหน่อยนะ อย่างงงนะเพื่อนๆ ถ้างงก็เข้ามาสอบถามกันได้ในตัวคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ